สวัสดีครับมาดูเจ็ดเซียนกันครับเจ็ดเซียน อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ รีบไป เด่น ไปเข้า5นะไปเข้าข้างบน5ส่วนตรงนี้ ยังมองไว้ใจได้นะครับยังไว้ใจได้อยู่ บน ล่างไม่มางวดที่แล้ว หลุด2งวดแล้วนะ ล่างกุหลาบแดง อันนี้ก็ยังเข้าอยู่เด้อ ส่วน ข้างหลัง งวดที่แล้ว5เด่น3นี่ก็เด่น5นี่ก็เด่น5นะ ที่แล้วพวกนี้เลขเด่นเขาเข้าหมดเลยนะ เนี่ย ที่แล้ว ตรงนี้ไม่เข้านะ แต่ตรงนี้เข้าดี36ทั้งสองอันเลย อันนี้ก็หลุดนะงวดที่แล้ว เข้าหลัก10หลักหน่วยไม่เข้า ตรงนี้ก็ยังเดินนะครับล่างนะ ล่างยังเดินอยู่ เนี่ยคู่ก็ต้องมา1ตัวเขาบอกงวดที่แล้ว ส่วนที่จับคู่ตรงนี้ ตาราง สุดล็อก6 3ไม่มีมี3 6ก็2 3ตรงนี้ก็ยังเดินนะครับ เดินดีบน เรามาดูของงวดนี้กันครับ หลวงปู่ให้รวย1 กับ 5ด้วยงวดนี้ เด่น ที่แอดติดตามตรงนี้นะ4 5 6นะ กับ7 8 9ในล่าง อันนี้หลุดไป2งวด อันนี้ยังไม่หลุดเนี่ย อันนี้เด่น4 5 6ตรงวันนี้1529ลูกเทวดาให้1เด้องวดนี้เด้อ เพชรนพเก้าให้5อันนี้ก็5เด้อ5 5บน5ล่าง บัวหลวงให้2เด้องวดนี้ เรื่องมันจะมา1 2 5 1 5 2เนี่ยลูกเทวดาให้5เหมือนกัน ชาให้5นะ ทองคำนำโชคให้1กับ9เด้อ บัวหลวงให้9ด้วยให้5นี่ชนกัน 3 4 5เลยนี่95เน้นไปที่95หมด ค้างเลข ไปตามอยู่ นี่ราคา 3,000 เลยนะเนี่ย เน้นตรงนี้5 7 8 9ต้องมา1ตัว1 8 0 1 9 8 9ชน9เลขท้าย2ตัวนะครับ นี่ก็ยังใช้ได้เด้อ1 2 4 5เน้นๆข้างบนนะครับ แต่งวดที่แล้ว ถ้าจับคู่ไอ้พวกนี้ก็ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาสักแค่นี้ก็พอนะครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อ นี่นะให้ชัดๆเลยอ่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ